สวัสดีครับวัยรุ่นนะฮะชาวสองล้อนะฮะ สายปั้นสาย modify นะครับเดี๋ยววันนี้เฮียจะเอาไอ้ตัวชุดของ High Speed นะครับอย่างตอนที่เปิดตัวในหน้าคลิปไปนะฮะ ชุดนี้เป็นชุดของ High Speed นะครับเสื้อสูบนะครับพร้อมแหวนพร้อมลูกนะฮะแล้วก็ฝานะครับพร้อมวาล์วนะครับพร้อมแคมพร้อมสปริงรีเทนเนอร์นะครับและปลั๊กเกนกิ๊บล็อก แล้วก็บูชสลักลูกปืนนะฮะกับตัว High Speed นะฮะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวมารีวิวมาเผื่อไว้ให้เผื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะเผื่อใครอยากใช้ดูนะฮะ57 ไม่ชักนะครับใช้สลักเดิม นะฮะ13 มิลนะครับโอเคนะในหน้ากล่องเขาเขียนว่าอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ฝาสูบ Wave 125i นะครับแคมสปริงรีเทนเนอร์ปลั๊กเกนนะครับวาล์วครับ ID นะครับ28x 72นะครับ แล้วก็ คูณ5นะครับวาล์วไอเสียนะครับ24 72คูณ5นะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ หน้ากล่องนะครับ แต่ส่วนเสื้อ Wave 125i เก่าลูกสูบ57มิล High Speed นะฮะเขาเขียนไว้นะครับส่วนที่เขาบอกว่า72คือตรงไหนคือสลักยาวที่ตั้งแต่ก่อนนู้นนะที่เฮียเคยบอกไว้เฮียจะใช้อยู่ประมาณ70ขึ้น71ขึ้นไปนะครับแต่ตัวนี้72ตามสเปคตรงเป๊ะนะครับ72ตามสเปคตรงเป๊ะนะฮะส่วนวาล์วก็28 24นะครับอย่างที่เขาบอกไว้นะฮะแล้วก็ความอ้วนของเขาก็คือ5นะครับก็คือคล้ายๆแบบว่าเป็นแกนวาล์วของโซนิกนั่นแหละเนาะ24 28นะฮะส่วนตัวใบวาล์วเขาก็พิมพ์ตา High Speed มาเหมือนกันนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะฮะ สวยงามนะครับ แต่เจ๋งไม่เจ๋งใช้ดีไม่ดีครับเฮียไม่รู้นะฮะแต่วันนี้เอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ ส่วนชุดเบ้าฝา เป็นแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาแต่พวกรูไอดีรูไอเสียหรอมันจะไม่ค่อยสวยถ้ายังไงก็ต้องเปิดนะครับถ้ายังไงก็ต้องเปิดนะฮะ ยังไงเราก็ต้องเปิดนะครับนี่เพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมเห็นไหมมันเป็นเหลี่ยมมันไม่สวยนะครับอากาศมันไหลลื่นไม่ดีนะครับ แต่บางที เขาบอกว่าไม่ต้องเปิดแต่เฮียว่ามันต้องเปิดนะครับเพราะว่ามันมาแบบ มันก็เหมือนแบบ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ตรงนี้มีเซ็นเซอร์นะครับแต่เราไม่ได้ใช้นะฮะ ครับผม
ไอ้อะไรของเขาเนี่ย
โทษทีนะฮะเมื่อกี้นี้มีคนมานะครับโอเคต่อกันเลยหยุดกล้องไว้นะฮะโอเคเรามาต่อกันเลยนะก็ส่วนมันต้องเปิดนะที่โดยรวมแล้วมันเป็นเหลี่ยมนะครับแล้วมันเป็นขี้นะครับมันเป็นเหลี่ยมแล้วมันเป็นขี้นะฮะ แล้วก็หลอดวาล์วนะครับหลอดวาล์วก็จะเป็นหลอดทั่วไปก็ติดมาเป็นหลอดวาล์วที่แบบว่าเป็นเนื้อเดียวกับตัวนี้นะครับคล้ายๆเป็นเหล็กหล่อเป็นอะไรเนี่ยเนาะเนี่ยเป็นติดกันกับตัวนี้นะฮะ โอเคครับ รูหัวเทียนเฉียงไปทางรวยดีก็จะดีนะครับในการจุดระเบิดนะฮะส่วนงานอื่นๆก็เป็นแบบนี้ครับดูเอาเองแล้วกันเนาะของ Hi Speed นะฮะของ Hi Speed นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะฮะดู นะครับก็พอได้อยู่นะครับในราคา น่าจะประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับแต่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูเหลี่ยมไม่รู้ว่าเป็นสไตล์เขา หรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้นะแต่ถ้ายังไงเราก็ต้องเปิดสไตล์เราดีกว่านะครับแป้นพวกนี้คือเหมือนจะเป็นแป้นพวกหัวฉีดด้วยคาบูด้วยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เขาทำมาแบบว่าให้ใช้ได้หลายรุ่นนะครับให้ใช้ได้หลายรุ่นเนาะเป็นแบบนี้ครับกับฝา Hi Speed นะครับก็ดูกันเอาเองนะครับพิมพ์ตา Hi Speed ตรงนี้นะฮะจะเลือกชงเลือกใช้อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองดูนะครับเป็นฝาสร้างนะไม่ใช่ฝาแท้นะครับเป็นฝาสร้างครับ นะครับเป็นแบบนี้นะฮะอ่ะฝานะครับก็วาล์วส่วนวาล์ว28 24เป็นอย่างนี้มีประเก็นมีอะไรให้นะครับมีแคม อ่ะเดี๋ยวจะวัดดูแคมให้นะครับแคมยกเท่าไหร่นะฮะไอดีไอเสียดูกันเอาเองเนาะ นะฮะ อ่ะไม่บอกไม่กล่าวแล้วกันดูกันเอาเองนะครับเพราะบางทีก็อาจจะเป็นสูตรลับเฉพาะของเขาหรือเปล่า นี่นะครับยก5กว่านะ ยก5กว่า นะฮะ ประมาณนี้นะครับยก5กว่านะครับกับ ประเก็นไอ้แคมเขานะแล้วก็ตรงนี้ลูกก็ ตัดมาเพื่อ กัดมาเพื่อไอ้กัน สูบติดนะครับให้น้ำมันมันเคลือบดีๆนะครับแต่ส่วนตรงนี้เฮียว่าสำหรับเฮียว่ามันยาวไปนะฮะเพราะว่า เท่ากับที่เฮียวัดมามัน36นะฮะแต่ใจจริง35กว่าเกือบ36แต่ใจจริงเฮียอยากได้ต่ำกว่านี้ นะครับเพราะว่าไม่อยากให้ชายกระโปรงมันเกินปอกสูบนะครับอย่างเงี้ยเกินแน่นอนนะครับอาจจะเกินมาประมาณครึ่งมิล หรือ 2-3 มิลนะฮะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาหลบวาล์วมาให้แล้วก็พิมพ์ตา Hi Speed หมดนะครับ หลบวาล์วมาให้แล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะอ่ะแล้วส่วนแหวนก็อยู่นี่นะครับประเก็นก็อยู่นี่นะครับในราคาประมาณ 3,000 นะ 3,000 หน่อยๆมั้งประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ชุดเสื้อนะครับเสื้อตรงนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์มาด้วยนะครับแต่เราไม่ได้ใช้นะหนึ่งอย่างเขาต้องทำมาหลายอย่างหลายแบบหลายแนวนะเพราะว่าเพื่อจะขายให้หัวฉีดด้วย นะฮะแล้วก็ ปอกนะครับ59กว่านะครับ60นะครับก็เป็นปอกทั่วไปนะครับคล้ายๆเท่ากับ standard โรงงานนะครับของตัวเวฟเสื้อแท้เขานะครับแต่ตรงนี้ก็เป็นเสื้อหล่อเหมือนกันนะพิมพ์ตา Hi Speed เหมือนกันแต่ตรงนี้ก็เป็นบ่าธรรมดาครับไม่มีร่อง อะไรให้แบบว่า ให้มันนูนขึ้นมาไม่ให้กำลังอัดรั่วนะครับก็ไม่มีนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แต่โดยดูงานก็สวยอยู่โอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ใส่ลูกลงไปนะครับประมาณนี้ นี่โอเคอยู่นะฮะ ประมาณนี้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับเผื่อใครอยากซื้ออยากใช้อยากใส่แล้วก็เป็น ตัวสปริงนะครับสปริงแต่งของเขานะครับเป็นของสำนักเขาครับแล้วก็รีเทนเนอร์นะครับเล็บวาล์วไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราใช้ของเดิมนะครับแล้วก็บูท ลูกปืนสลักลูกปืนนะฮะ ประมาณนี้ครับกับชุด High Speed นะครับ57นะครับไม่ชักเหมือนกันนะครับตัวนี้เขาใส่ไม่ชักนะครับวาล์ว28 24ครับของ High Speed เผื่อใครอยากจะลองใครอยากจะใช้ดูนะฮะแต่ยังไงเอามาใครไม่อยากเปิด ID ไอเสียก็ตามใจก็ใช้เลยลองดูนะครับแต่ถ้าทางให้ดีหรืออาจจะไปกึงเหลี่ยมออกหน่อยนะครับบาวาล์วข้างในไอดงไอดีไอเสียต้องกึงหน่อยแต่ถ้าใครอยากไม่อยากกึงไม่มีเครื่องมือก็ใส่เลยได้เลยไหมได้เลยนะครับได้เลยนะครับไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเปิดนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเปิด ก็ลองดูนะครับเพราะว่า ของพวกนี้นะครับแล้วแต่เทคนิคในการ modify แล้วกันเนาะนะครับดีไม่ดีนะครับของในเกรดราคาในระดับ5ดาวนะครับก็อีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ที่นิยมกันก็สวยอยู่นะครับโอเคครับถ้ายังไงลองดูแต่ถ้าใครชอบก็ลองดูใครไม่ชอบก็กดผ่านไปนะครับกับตัว High Speed นะครับชุด57 มิลนะครับ กับ wave 125S สวัสดีครับ